I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลล็อกเป้ารูเบนเนเวสหลังจากวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ยอมปล่อยตัวออกจากทีมในราคา สามสิบห้า ล้านปอนด์ ถือเป็นข่าวดีนะครับลิเวอร์พูลของเรากำลังเร่งหาตัวแทนจินี่ ไวจ์นัลดุม โดยหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมอันดับที่สามในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าณตอนนี้สโมสรกำลังให้ความสนใจในตัวของรูเบนเนเวสกองกลางตัวเก่งจากสโมสรวูล์ฟแฮมป์ตันหลังจากมีรายงานมาว่าวูล์ฟแฮมป์ตันต้องการที่จะขายเขาออกจากทีมเพื่อระดมเงินทุนเข้าสู่สโมสรสำหรับนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในช่วงเกิดโรคระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ทำให้สโมสรขาดทุนสะสมเป็นจำนวนมาก ตามการรายงานนี้จาก This is Anfield ระบุว่าลิเวอร์พูลที่นำมาโดยผู้ช่วยโค้ชอย่างเปเปลินเดอร์ซึ่งเคยเป็นโค้ชของรูเบนเนเวสในช่วงที่เขาคุมทีมปอร์โต้ทีมดังในลีกโปรตุเกสก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลไว้ว่า ตัวของเขานั้นนะครับได้ติดตามฟอร์มการเล่นของรูเบนเนเวสมาไม่ต่ำกว่า หก ปีตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า และตอนนี้ตัวเขาก็ได้รายงานไปยังเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลว่าควรที่จะรีบดึงนักเตะรายนี้มาร่วมทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เพราะจะเป็นการเสริมทัพที่ถูกจุดถูกตำแหน่งในตำแหน่งกองกลางและจะทำให้ลิเวอร์พูลแข็งแกร่งยิ่งขึ้นกว่าเดิมในช่วงที่มีจอร์จิโอ ไวจ์นัลดุมอยู่ในทีมเสียอีกโดยหลังจากที่ทางนูโน่ เอสปิริโตซันโตนะครับประกาศลาออกจากสโมสรวูล์ฟแฮมป์ตันและออกจากทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นทำให้มีรายงานว่านักเตะชื่อดังหลายคนภายในทีมกำลังพิจารณาย้ายออกจากสโมสรวูล์ฟแฮมป์ตันด้วยเช่นเดียวกันโดยทางล่าสุดเป็น The Atlantic สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษก็มีรายงานออกมาว่าลิเวอร์พูลได้ล็อกเป้าหมายไปที่รูเบนเนเวสกองกลางตัวเก่งของวูล์ฟแฮมป์ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วและกำลังเตรียมดำเนินเรื่องในดีลนี้ของนักเตะในทันทีเมื่อตลาดหน้าร้อนเปิดทำการโดยในตอนนี้เนเวสยังเหลือสัญญาผูกมัดในถิ่นมิเลเนียมสกาวสเตเดียมถึง สอง ปีด้วยกันและมีรายงานว่าทางวูล์ฟแฮมป์ตันได้ตั้งราคาของเขาเอาไว้ที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห โดยก่อนหน้านี้นะครับทางสโมสรวูฟต้องการที่จะปล่อยรูเบนเนเวสออกจากทีมในราคาที่ไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งทางทีมหมาป่าก็มองว่าค่าตัวของรูเบนเนเวสน่าจะอยู่ในระดับเดียวกับดิโก้โจตาที่ย้ายมาสู่ลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วแต่ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ทางสโมสรวูล์ฟแฮมป์ตันไม่มีทางเลือกมากนักและจำเป็นจะต้องลดราคานักเตะออกมาให้ถูกลงเหลือเพียงแค่ สามสิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้น และทางวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับก็พร้อมขายกองกลางดีกรีทีมชาติโปรตุเกสรายนี้ออกจากทีมทันทีเมื่อตลาดหน้าร้อนเปิดทำการโดยมีลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมตัวเต็งที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมในฤดูกาลหน้านะครับโอ้ยจัดเอผมนะครับบอสเสียตังหลังตู้เย็น สรุปก็คือณทางตอนนี้นะฮะ The Atlantic รายงานมาว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจอย่างจริงจังในดีลของรูเบน เนเวสและเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอให้กับวูล์ฟแฮมป์ตันพิจารณาเมื่อตลาดหน้าร้อนเปิดทำการ ดังนั้นดีลนี้ลิเวอร์พูลมีลุ้นนะครับในฐานะนักเตะที่เข้ามาแทนที่ในตำแหน่งของจินนี่ ไวจ์นัลดุม สื่อดังเมืองเบียร์เปิดเผยจินนี่ ไวจ์นัลดุมเรียกร้องค่าเหนื่อยถึง สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์กับไบเยิร์นมิวนิกและเหตุผลที่ลิเวอร์พูลต้องปล่อยตัวเขาออกจากทีม มีรายงานล่าสุดมาจากบิลนะครับถึงเหตุผลที่ทางไบเยิร์นมิวนิกทีมแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันสมัยที่เก้าฤดูกาลนี้ต้องถอนตัวจากดีลของจอร์จิโน ไวจ์นัลดุมเป็นการด่วนทั้งที่ทั้งสองฝ่ายต่างให้ความสนใจซึ่งกันและกันและเดี๋ยวนี้กำลังที่จะเกิดขึ้นโดยทางสื่อเยอรมันก็ได้ออกมาแฉว่าไวจ์นัลดุมเรียกร้องค่าเหนื่อยจำนวนมหาศาลกับทางไบเยิร์นมิวนิกซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่ทีมดังเมืองเบียร์จะจ่ายเงินค่าเหนื่อยระดับนี้ให้กับตัวของไวจ์นัลดุมจนทำให้ทางไวจ์นัลดุมหวนกลับไปเจรจากับดีลทางบาร์เซโลนาอีกครั้งหนึ่งในที่สุด โดยทางบิลนะครับก็ได้ออกมารายงานว่าจินนี่ ไวจ์นัลดุมได้เรียกร้องค่าเหนื่อยจำนวน สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์กับทางไบเยิร์นมิวนิกสำหรับการเป็นข้อแลกเปลี่ยนในการย้ายมาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวซึ่งเรื่องนี้เองทำให้ทางไบเยิร์นมิวนิกถึงกับสะดุ้งและตกใจเป็นอย่างมากเพราะค่าเหนื่อยระดับ สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นั้นถือว่าเป็นเงินจำนวนค่าเหนื่อยที่มหาศาลมากและมีผู้เล่นเพียงไม่กี่คนในโลกที่ได้รับค่าจ้างในระดับนี้ซึ่งมันก็มากกว่าค่าเหนื่อยของโมเมซาลาห์ที่รับอยู่กับลิเวอร์พูล สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ในเวลานี้เสียอีกซึ่งเรื่องนี้นี่เองทำให้ไบเยิร์นมิวนิกไม่สู้ค่าเหนื่อยจำนวนนี้ทั้งๆที่ทางไวจ์นัลดุมก็ได้แสดงความชัดเจนออกมาแล้วว่าสนใจที่จะย้ายไปร่วมทีมในถิ่นอาลีอันส์อารีนาเป็นอย่างมากในช่วงก่อนหน้านี้ โดยล่าสุดทางไวจ์นัลดุมก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับ Sky Sports หลังจากจบนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซไป สองศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาไว้ว่า ผมเคยหวังว่าจะได้เล่นกับสโมสรแห่งนี้ก็คือลิเวอร์พูลไปอีกนานหลายปีแต่ก็โชคร้ายที่ความต้องการของผมนั้นมันไม่เกิดขึ้นผมคิดว่าทุกคนในสโมสรก็รู้ดีว่าผมต้องการอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลต่อไปแต่ในโลกของฟุตบอลอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับแต่สถานการณ์ของไวจ์นัลดุมณตอนนี้คือในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้เขาก็จะไม่ใช่นักเตะลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้ว โดยทางด้านบิลนะครับก็ได้ออกมาแฉไวจ์นัลดุมอีกครั้งนะครับว่าจริงๆแล้วสาเหตุที่ทางลิเวอร์พูลไม่เต็มใจที่จะรั้งไวจ์นัลดุมไว้กับทีมทั้งๆที่นักเตะก็ต้องการที่จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปก็เพราะว่ามีรายงานมาว่าไวจ์นัลดุมได้เรียกร้องค่าเหนื่อยจำนวน สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ในการเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทีมและสัญญาฉบับนั้นจะต้องมีระยะเวลาไม่ต่ำกว่าสามปีซึ่งเรื่องนี้เองคือเหตุผลว่าทำไมไวจ์นัลดุมถึงไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมลิเวอร์พูลตั้งแต่เนิ่นๆและดึงเวลาให้เนิ่นนานจนมาถึงวันสุดท้ายของการปิดฤดูกาล เหตุผลก็เพราะว่าต้องการสร้างอำนาจในการต่อรองและต้องการให้สโมสรรั้งตัวเขาไว้นั่นเองแต่ทีนี้นั้นนะครับทางสโมสรลิเวอร์พูลก็ไม่ยินดีที่จะมอบค่าเหนื่อยจำนวนสูงที่สุดของสโมสรเทียบเท่ากับโมเมดซาลาห์ให้กับทางจินี่ไวนัลดุมแต่อย่างใดเพราะทางบิลมองว่าหากสโมสรยอมทำตามข้อเรียกร้องของไวนัลดุมแล้วแล้วก็นักเตะอย่างแอนดี้โรเบร์ตสันหรือแม้แต่ฟาร์มโยพวกเขาก็ไม่สมควรได้รับค่าเหนื่อยระดับใกล้เคียง สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ด้วยหรือไม่ซึ่งทางลิเวอร์พูลมองแล้วว่าอาจจะก่อให้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นภายหลังจึงทำให้สโมสรจำใจต้องปล่อยไวนัลดุมออกจากทีมไป และแผนการประวิงเวลาเพื่อต่อรองค่าเหนื่อยของไวนัลดุมนั้นก็ไม่ประสบความสำเร็จตามที่ตัวตั้งใจเอาไว้ สรุปก็คือคำพูดทั้งหมดในเนื้อหาข่าวคือออกมาจากปากของบิลนะฮะสื่อชื่อดังในเยอรมันเท่านั้นนะครับไม่ใช่คำพูดของไวนัลดุมหรือของลิเวอร์พูลแต่อย่างใดและอาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นเรื่องจริงตามที่บิลกล่าวอ้างหรืออาจจะเป็นความโกรธแค้นที่ทางไบเยิร์นมิวนิกมีไว้กับให้ไวนัลดุมนะครับเพื่อเรียกร้องค่าเหนื่อยที่สูงจนเกินไปซึ่งทั้งหมดนั้นไม่มีใครทราบและก็ไม่มีคำพูดใดๆออกมาจากปากของไวนัลดุมเลยนะครับดังนั้นอย่าเพิ่งไปว่าอะไรไวนัลดุมนะครับและให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยส่วนตัวแอดมินนะครับน่าจะเป็นทางสื่อของบิลมากกว่าที่ออกมากล่าวเรื่องนี้เพียงแค่สื่อเดียวนะครับนอกนั้นเงียบหมดนะฮะส่วนไวนัลดุมแน่นอนเขายังคงเป็นตำนานของลิเวอร์พูล มีน้องนัดอยู่แล้วเอนริเก้ไม่เข้าใจหงแดงจะทุ่มซื้อโคนาเต้มาทำไมกัน โมเซ่เอนริเก้นะครับอดีตแบ็กชาวสเปนของลิเวอร์พูลคิดว่าทำไมทีมหงแดงทีมเก่าของเขาน่าจะเอาเงินไปทุ่มซื้อเสริมทัพในตำแหน่งอื่นๆมากกว่าที่จะเลือกไปทุ่มเซ็นสัญญากับอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังจากอาบาเลซิกมาเสริมแนวรับเพราะในตำแหน่งนี้เขาคิดว่าเจอร์เก้นคล็อปยังสามารถปั้นแนทฟิลิปขึ้นมาเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวที่สี่ได้ ลิเวอร์พูลนะครับก็ปิดดีลอิบราฮิมาโกนาเต้จากอาบาเลซิกเรียบร้อยแล้วเหลือเพียงแค่การเซ็นสัญญาและชูเสื้อโดยค่าตัวคาดการณ์กันว่าน่าจะอยู่ที่ราวๆสามสิบห้าล้านยูโรเป็นค่าฉีกสัญญานะครับอย่างไรก็ตามในมุมมองของโมเซ่เอนริเก้เขาคิดว่าเจอร์เก้นคล็อปน่าจะประหยัดเงินในการเซ็นกับโกนาเต้มากกว่าเอาไว้เซ็นกับตำแหน่งอื่นๆนะครับอย่างเช่นกองหน้ากองกลาง ถ้าพวกเรากำลังจะขายโจเอลมาติปมันก็ยุติธรรมนะแต่ทำไมผมไม่เข้าใจจริงๆพวกเราจำเป็นจะต้องเสริมทัพในตำแหน่งอื่นๆมากกว่าเอนริเก้กล่าว ในมุมมองของผมนะครับผมยังคิดว่าแดเนียลฟิลิปนะครับยังอยู่ดีกว่าและสามารถปั้นได้ไปไกลมากกว่าโกนาเต้ซะอีกเพราะโกนาเต้มีการบาดเจ็บรบกวนอยู่ตลอดเวลา ก็มุมมองของใครมุมมองของมันนะครับและแฟนฟุตบอลนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไร นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้านะฮะของวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะครับแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับสำหรับข่าวเช้านี้นะฮะเชิญร่วมสนับสนุนการคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพเช่นเคย